แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธาน สานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
โรงเรียนบ้านดงยางน้อยโนนตาล สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต สาม ขอเข้ารับการประเมินโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ สาม ดาว ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนบ้านดงยางน้อยโนนตาล ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก หมู่ที่ เก้า บ้านโนนตาล ตำบลดอนกลอย อำเภอพิบูลรักษ์ จังหวัดอุดรธานี เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จำนวนนักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน แปดสิบแปด คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบ คน โดยมีนางสำเนียง ภูนาขาว ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงยางน้อยโนนตาล การดำเนินโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ของโรงเรียนบ้านดงยางน้อยโนนตาล มีรูปแบบแนวทางเพื่อการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมในโรงเรียน รวมไปถึงการพัฒนาศักยภาพ ผู้บริหาร ครู และนักเรียน ตามกรอบแนวคิดโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ แนวทางการดำเนินงานเพื่อยกระดับโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ สาม ดาว ของโรงเรียนบ้านดงยางน้อยโนนตาล มีแนวทางการดำเนินงานตามเกณฑ์การตรวจสอบ สิบหก ข้อดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนบ้านดงยางน้อยโนนตาล สมัครเข้ารับการยกระดับเป็นโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ สาม ดาว ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมในโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง โดยมีกิจกรรมที่หลากหลาย มีโครงการ กิจกรรม และโครงงานที่สอดคล้องกับคุณธรรมเป้าหมาย และคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน สอง รายงานผลการจัดกิจกรรมการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม สพฐ โรงเรียนบ้านดงยางน้อยโนนตาล ได้มีการรายงานผลการจัดกิจกรรม การดำเนินโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ สาม ดาว ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปยังเขตพื้นที่การศึกษาผ่านทางอีเมล สาม มีการดำเนินการยกระดับโดยการจัดกิจกรรมระดับ สอง ดาวทุกข้อ โรงเรียนบ้านดงยางน้อยโนนตาล ผ่านเกณฑ์การประเมิน ได้รับการรับรองเป็นโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ สอง ดาว จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต สาม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สี่ โรงเรียนมีนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีที่ผ่านการพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนบ้านดงยางน้อยโนนตาล ได้มีการพัฒนานวัตกรรม โดยใช้นวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ด้วย ยังโมเดล เป็นความร่วมมือกันในการพัฒนาคุณธรรมให้เกิดขึ้นกับนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษาอย่างเป็นรูปธรรม ตั้งแต่ชั้นอนุบาล สอง จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โดยนำกิจกรรมโครงงานคุณธรรม อัตลักษณ์ของโรงเรียนมาใช้ในการดำเนินเรื่อง ส่งผลให้นักเรียนลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง จนก่อเกิดความประพฤติที่ดีงาม เป็นประโยชน์ต่อตนเองและสังคม ส่งผลให้การดำเนินงานเป็นไปได้ด้วยความเรียบร้อย และประสบความสำเร็จทุกกิจกรรม ห้า โรงเรียนมีแผนภูมิการดำเนินงานด้านคุณธรรม มีการนิเทศกำกับ ติดตาม ประเมินผล การดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรม สพฐ และนำผลประเมินไปใช้ในการพัฒนาด้านคุณธรรม โรงเรียนบ้านดงยางน้อยโนนตาล มีโครงสร้างการดำเนินงานขับเคลื่อนโครงการ โรงเรียนคุณธรรม สพฐ และมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานในโรงเรียนคุณธรรม หก โรงเรียนมีการจัดทำเอกสารเผยแพร่หลากหลายช่องทาง โรงเรียนบ้านดงยางน้อยโนนตาล มีการเผยแพร่ผลการดำเนินงานทุกกิจกรรมของโรงเรียนด้วยจดหมายข่าว แผ่นพับ และเผยแพร่ผ่านทางระบบโซเชียลมีเดีย เจ็ด โรงเรียนมีการสร้างเครือข่ายระหว่างโรงเรียนกับโรงเรียน โรงเรียนบ้านดงยางน้อยโนนตาล มีการสร้างเครือข่ายดำเนินงานระหว่างโรงเรียนกับโรงเรียน หน่วยงานภาครัฐกับเอกชน ตลอดจนองค์กรต่างๆของทุกภาคส่วน จึงส่งผลให้โรงเรียนมีการพัฒนาในหลายๆด้านอย่างรวดเร็ว แปด โรงเรียนจัดกิจกรรมพัฒนาผู้นำเยาวชนด้านคุณธรรม โรงเรียนได้จัดกิจกรรมให้นักเรียนเป็นผู้นำด้านคุณธรรม ผ่านกิจกรรมที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการจัดค่ายคุณธรรม จริยธรรม และเข้าร่วมโครงการครูพระสอนศีลธรรมของกรมการศาสนา นักเรียนได้รับการพัฒนาตนเองและขับเคลื่อนการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรม สพฐ เก้า โครงงานคุณธรรมเป็นแบบอย่างให้กับโรงเรียนอื่นได้ นักเรียนได้จัดทำโครงงานคุณธรรมในระดับโรงเรียน และโครงงานระดับชั้นเรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง ดังนี้ หนึ่ง โครงงานคุณธรรมดงยางน้อยเนรมิต โลกสวยด้วยมือเรา สอดคล้องกับคุณธรรมเป้าหมายด้านความพอเพียง สอง โครงงานคุณธรรมเขตสะอาดปราศจากขยะ สอดคล้องกับคุณธรรมเป้าหมายความมีระเบียบ สาม โครงงานคุณธรรม ทำดี ส่งคืน ยกย่อง สอดคล้องกับคุณธรรมเป้าหมายด้านความซื่อสัตย์ สี่ โครงการห้องสวยด้วยมือเรา สอดคล้องกับคุณธรรมเป้าหมายด้านความรับผิดชอบ สิบ นักเรียนเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดีในการจัดกิจกรรมตามคุณธรรมอัตลักษณ์หรือกรอบแนวคิด นักเรียนโรงเรียนบ้านดงยางน้อยโนนตาล ประพฤติปฏิบัติตนเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดีในการจัดกิจกรรมตามคุณธรรมอัตลักษณ์ มีความรับผิดชอบ กตัญญู และนำความรู้สู่การพัฒนาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นักเรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมที่ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อชุมชนและสังคม สิบเอ็ด นักเรียนได้รับรางวัลคุณธรรมในระดับต่างๆ โรงเรียนบ้านดงยางน้อยโนนตาล ได้ส่งนักเรียนเข้าประกวดในกิจกรรมต่างๆ ทั้งในระดับศูนย์เครือข่าย และในระดับพื้นที่การศึกษา ทำให้นักเรียนได้รับรางวัลคุณธรรมระดับต่างๆ ดังนี้ รางวัลระดับโรงเรียน หนึ่ง รางวัลนักเรียนต้นแบบด้านจิตอาสา สอง รางวัลนักเรียนต้นแบบด้านความซื่อสัตย์ สาม รางวัลนักเรียนต้นแบบด้านความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ สี่ รางวัลนักเรียนต้นแบบด้านความกตัญญู ห้า รางวัลนักเรียนต้นแบบด้านความเป็นผู้นำ หก รางวัลนักเรียนต้นแบบด้านการแต่งกาย รางวัลระดับกลุ่มเครือข่าย หนึ่ง การประกวดภาพยนตร์สั้นด้านคุณธรรม ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง สอง นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ได้ผ่านการสอบนักธรรมตรี ธรรมโท และธรรมเอก สิบสอง ครูมีผลงานและนำผลงานจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระดับเขตพื้นที่ คณะครูโรงเรียนบ้านดงยางน้อยโนนตาล ได้นำเสนอผลงานด้านความพอเพียง ทั้งในระดับศูนย์เครือข่าย ระดับเขตพื้นที่ และระดับจังหวัด และโรงเรียนบ้านดงยางน้อยโนนตาล ยังได้รับการประเมินให้เป็นโรงเรียนเศรษฐกิจพอเพียง สิบสาม ครูมีการสร้างเครือข่ายด้านคุณธรรมกับครูโรงเรียนอื่น ครูผู้รับผิดชอบของโรงเรียนบ้านดงยางน้อยโนนตาล ได้มีการสร้างเครือข่ายด้านคุณธรรมร่วมกับครูโรงเรียนในเครือข่าย คือ โรงเรียนบ้านหนองบัวสะอาดโพคำ โรงเรียนบ้านดงวังพัง และโรงเรียนอื่นๆในเขตพื้นที่ เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้การขับเคลื่อนโรงเรียนคุณธรรมร่วมกัน สิบสี่ โรงเรียนมีการประเมินและสรุปผลการดำเนินงานตามโครงการและกิจกรรมด้านคุณธรรม โรงเรียนบ้านดงยางน้อยโนนตาล ได้มีการประเมินและสรุปผลการดำเนินโครงการ พร้อมรายงานผลการดำเนินโครงการและกิจกรรมด้านคุณธรรมครบทุกกิจกรรม สิบห้า กลุ่ม ชุมนุม ชมรมของนักเรียน ปฏิบัติกิจกรรมขยายผล แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ด้านคุณธรรมระหว่างโรงเรียน นักเรียนโรงเรียนบ้านดงยางน้อยโนนตาล นำผลงานโครงงานคุณธรรมเผยแพร่เพื่อขยายผล และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านคุณธรรมกับโรงเรียน เครือข่าย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สิบหก นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามคุณธรรมอัตลักษณ์หรือตามกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบของนักเรียนทั้งหมด จากผลการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ของโรงเรียนบ้านดงยางน้อยโนนตาล ส่งผลให้นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน คือ มีความรับผิดชอบ กตัญญู นำความรู้สู่การพัฒนาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยภาพรวมของการดำเนินงาน ทำให้นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ คิดเป็นร้อยละแปดสิบห้า โรงเรียนบ้านดงยางน้อยโนนตาล ได้รับการสนับสนุนจากคณะผู้ปกครอง ชุมชน หน่วยงาน และองค์กรต่างๆ ส่งผลให้การดำเนินโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพ เกิดคุณธรรมเป้าหมาย ความรับผิดชอบ กตัญญู นำความรู้สู่การพัฒนาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สร้างนักเรียนให้เป็นพลเมืองดีของชาติ สร้างโรงเรียนดีให้กับชุมชน